แล่นแจ่นแล่นแจ่นแล่นแจ่นเห็ดปวกจ้าพี่น้องจ้านี่นี่นี่
อ้าวไปเบิ่งครับพี่น้อง ใส่ละ อุ้ย
นี่ นี่
นี่ครับ
อุ้ย
พอแล้วบาดนี้
พอแล้วจ้าพี่น้องพี่ทั้งพี่อีก
หุ่นเนาะ
อุ้ย ใจเต้นใจสั่นพี่พี่พี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปทางหน้าเบิ่ง
อุ้ยพี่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  อุ้ย
อ้าว
อุ้ย
นี่ครับพี่น้องอู้กำลังงามครับ
พี่พี่ อุ้ย จุ่มนี้เนาะอุ้ยหมานแล้วจ้าพี่น้องจ้าหมานแล้วจ้าดอกนี้จุ่มใหญ่ๆงามๆจ้า บางทีแต่ขนาดบางคันขึ้นสีแห้งได้นี่ อุ้ย เห็นหน่อยๆเนาะ สวยอีหลีเนาะมื้อนี้เฮามาเนาะ
แม่นครับอุ้
อุ้ย
ย
อือกำไรเลยจ้ะพี่น้องอู้
อู้สวย
พุ่นน่ะ ผลงานมื้อนี้จ้ะพี่น้องเต็มตาเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ะพบกันในวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ กับพาพี่น้องมารอปลาเนาะ
ครับผมกำลังจากไปย่ามลีย่ามตอนมากครับพี่น้อง
ตอน
เสาร์เนาะ
แม่นจ้ะตอนนี้ก็เวลาสิบโมงยี่สิบนาทีจ้ะพี่น้องอากาศก็ครึ้มเนาะ
ครับผม
มื้อนี้มาสายสุดๆจ้ะพี่น้องไปลุ้นไปชมน้องเฮาสองคนจ้ะ สิมีเฮ็ดอีหยังให้เก็บเนี่ยน้องพอบ่มีเนาะ
ครับผม
พิกัดที่มากะ
ปลาบ้านน้องเม็กครับพี่น้องตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
ไปจ้าลุ้นน้ำสาวอยู่วิว่าได้จ้ะพี่น้อง
ครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้าก่อแดงแกงหวานจ้า ดอกที่สองจ้ะพี่น้องพ่นเอา
ติดศูนย์เนาะ
แม่นจ้ะ ดอกนี้จุ่มใหญ่ๆงามๆจ้ะ
มีดอกหนึ่งครับ
อยู่หลีแห้งเนาะ วันนี้พาพี่น้องไปยามปลาก่อนเนาะพอประมีเนาะ
แมนครับ
ดอกจ้า อืมขายาวอยู่จ้า เฮ้ย
ดอกงามๆครับพี่น้อง
แดงจึ้งคือ คนมาห้ำเนาะมันนี้เนาะ
ยังไม่ทันห่ำครับ
<laughs>
มีดอกงามๆอยู่ครับพี่น้อง
เป็นของเฮาเนาะ
เป็นของเฮาแล้ว
สองดอกเด้
ได้ละ
แต่ว่าดอกนี้บ่ใหญ่จังซี่ นี่ดิ
อืมกำลังเนาะ
เอาไว้บ่ได้เด้เห็นเลยแปลนพอ
นี่อีกสองครับพี่น้อง
ใส่สอง
นี่สอง
อุ้ยสามสัน
สาม
อุ้ยมาแล้วจ้าพี่น้องจ้ามาแล้วจ้า อุ้ยเอาดอกไงก่อนละ มาแล้วจ้าห่วยหาดอกแล้วนะโฮมนี่เนาะ
แม่นครับ
พี่ดอกที่หกพอปะมี
ใช่ละ
นี่ดินี่นี่ นี่หกจ้าพี่น้องห่วยเจ็ด เฮ้ยเอา คือแล้วจ้าคือแล้วเจ็ดจ้าพี่น้องโฮมนี่ มั้งมีอีกบ่ มีเจ็ดเนาะ
มาเขาทาเนาะผมนี่เนาะ
ทาเลยจ้าพี่น้อง กินกันต่อจ้า สองดอกจ้างาน แดดออกบ่เห็ดโผ อีกดอกนึง นี่
โอ้ดอกนี้งามครับพี่น้อง
แดงจึ้งครึ่ง
มีอีกบ่
เอาเบิ่งหาบ่
ดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียวโทนโทน
อ่ะไปเบิ่งโฮมใหม่ครับได้โฮมละดอกสองดอกไปครับพี่น้อง
สะสมกันเนาะ
ครับผม อ๋อดอกนี้บ้านถาเลยครับพี่น้อง
บ้านทาเฮาบ่พอพอมี ขาวๆจ้ะท้องเพิ่น
เอายังแกงใส่หมูได้อยู่ครับพี่น้อง
จูมแดงแดง
ดอกนี้งามนี่ครับพี่น้อง
สวยงามจ้ะ จูมนึงจ้ะ
บ่ทันขึ้นสีแห้งเนาะ
โอ
ทันขึ้น้สีนี่ดอกใหญ่แห้งเลยครับนี่
ย บางทีแต่ขนาดบางคันขึ้นสีแห้งเด้นี่
ครับดอกหนึ่งครับพี่น้อง
เห็นหน่อยๆได้นี่มือขายาวบ่
เห็ดปวกเขาเก็บดอนนี้แล้วเนาะ
นี่จ้ะ
เห็ดปวกก็เก็บเลาะๆนี่แล้วครับพี่น้องเป็นก็ออกเทียมๆกันไปนี่ครับ
เบิ่งมื้อนี้สิได้เก็บบ่ เพชรกอก่อน ดอกที่สองจ้ะ
มีเป็นกระบอกยากเนาะออกเป็นหมู่ครับ เห็ดปวก
อุ้ย เห็นหน่อยๆเนาะ
งามแห้งครับ
อืม ดอกหนึ่งจ้ะ
นำเข้าไปเบิ่งห่มนี่ครับพี่น้อง
เจอแล้ว
มีบ่
นี่นี่ แดงจึ้งครึ่ง
อ๋อสวยอยู่ครับ สียังสดๆอยู่เนาะ
จ้ะ
ทองยังขาวๆครับพี่น้อง อ๋อ
นี่อีกดอก
มีอีกบ่ อือแดดแจ่มขนาดเนาะ เมื่อเช้านี้ขึ้นแห้งเด้อครับพี่น้อง
ฝนสิตกเนาะ
แม่นครับ
ลูกโทษอีกบ่นี่
อ๋อก็ยังดีครับพี่น้องมองละดอกสองดอกสะสมไปครับ
เอาผงเขาสีชมพูจ้า
คือจังทองยังดีๆอยู่
ได้อยู่นะ ว่าแต่สิบ่มีหมู มีอยู่จ้า กำลังแตกจ้ะ แสบแห้งจ้ะ ถึกแบง กุ้งกุใหญ่ๆไปใส่ล่ะ พอมีคือว่าท่านเห็น
พี่น้องเขาก่อนแต่เด็กคนละ
อ๋อสวยอยู่ หัวแดกแดก พี่น้องเห็นอยู่บ่จ้า อืม อุ้ยงะเลยพอปะมีเอ้ย <laughs> จูมจ้ะพี่น้อง ขาขาวๆอยู่ จูมหนึ่งจ้ะเอาขายาวบ่เออใส่ได้อยู่
มีแต่น่ารักน่ารักเนาะมื้อนี้ <laughs>
<laughs> พอปะมีว่ามีแต่น่ารักน่ารักจ้ะ
พอดีงามครับ
โมลิ
ฟังเสียงเลย
เอาจังสีแล้ว
สภาพอากาศก็มีแดดครับพี่น้อง แต่ว่าก็มืดครึ้มน้ำเนาะครับ จากสิตกยามใดล่ะครับพี่น้อง ถ้าบอกว่าตกนี่สิไปจับปลาบืนแม่ป้ามีก็ว่าเว้าหลายเทื่อแล้วแม่ป้ามี <laughs> เอา
อุ้ยสองเด้อ
นี่ดอกหนึ่งครับ
สองผม
เห็นสองเลย
อุ้ยสวยอยู่จ้ะ สวยอีหลีเนาะมื้อนี้เฮามาเนาะ
แม่นครับ
นี่ โอ้ยจะมันอยู่หากอยู่เลิกจ้ะพี่น้อง พูดน่ะ ดอกน้อยยังจะหากอยู่เลิกแท้ มีแต่ใส่ไต่ตองเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
พี่อีกดอกหนึงตัวนี้แห้งไต่แห้งไหม
เสร็จละ
พี่ นี่
เดี๋ยวเห็นแล้วขึ้นมาแล้วครับ
ได้เห็นแล้ว <laughs> โหท่านอีกโอ้ยส่วนมากจะเป็นใส่ลูกสาวจ้ะ สาวขึ้นใหม่ เห็นบ่จ้ะ ใส่มินิ อุ้ย ขออนุญาตว่างกับตาด้วยจ้ะพี่น้อง
เอาจักหน่อยบ่
เอาจักหน่อยขออีกได้จ้ะจักหน่อยแตนแลนแตนแลนแตนแลนแตน
<laughs> เอาไปเบิ่งครับพี่น้อง
เห็ดปวกจ้ะพี่น้องจ้านี่นี่นี่
ใส่ละ อุ้ย
นี่ นี่
นี่ครับ
อุ้ย
พอแล้วบาดนี้
พอแล้วจ้ะพี่น้องพี่ทั้งพี่อีก
หุ่นเนาะ
อุ้ย ใจเต้นใจสั่นพี่พี่พี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปทางหน้าเบิ่ง
อุ้ยพี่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  อุ้ย
อ้าว
อุ้ย
นี่ครับพี่น้องอู้กำลังงามครับ
พี่พี่ อุ้ย
อุ
อุ้้ยอุ้ย
ย
ไอ้ อุ้ยดุนกันเบิ่งสิหมูใหญ่ซ้ำใดเนาะ เอาเปิดเอาก่อนเนาะไอ้เนาะ
อ๋อ เปิดออกก่อนครับพี่น้อง
อุ้ยใจเต้นแล้วจ้า
เอาเริ่มครับพี่น้อง
เริ่มจ้า เฮ้ย โมเมนต์ฝนอ่อนๆแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนเนี่ยเด้อพอประมาณ
ขาเป็นยาวนี่อยู่ได้ไหมผม ก่อนแข็งๆบ่
ฝนแข็งๆฝนงามอยู่เด้ เป็นแต่สมัยเรียนเป็น หมอลำโรงเรียนพุ่นใดนี่ หางเครื่องหางเครื่องโรงเรียนนี่นี่
แม่นบ่
แลนกับแมน
โอ้บ่ลึกเนาะ
จ้ะ
เอาจีมาไกลๆ
งาน หางเครื่องกับแมนเด้อจ้ะแม่ปามีนหางเครื่องโรงเรียน แลนกับแมนจ้ะพี่เนาะเห็นว่าขาสั้นๆนี่ไว้ ไประดับเขตพุ่นเด้อ พอปลาหมี่เลยระดับเลย
ไปเขตคือกันนะ
น้อยๆจ้อยๆนี่
โอ้ย รุ่นไม่เกินร้อยสามสิบเซนติเมตรตีละ
อู้แม่ปลาหมี่ร้อยเมตรเด้ ถ้าเหียนนี่ไว้ที่ได้นี่ เอ้ยดูนี่เนาะเห็นอีกแล้วบ่
แม่นแล้วบะ
อุ้ยงามแฮงจ้ะ อุ้ย ว่าสิบ่ให้ฮัก อุ้ยจุ่มนี่เนาะ อุ้ยไผน้องมาไผน้องมาอย่าเพิ่งมาเด้อจ้ะพี่น้อง ข่อยทำธุระอยู่อย่าเพิ่งมา ทางนี้เนาะ
แม่นครับ
อู้หาคนแหน่นแฮง อู้พูน่ะ
พี่ดอกหนึ่งอยู่ ได้บ่
นะ นะหลังจากบ่ได้จีมหึงจ้ะพี่น้อง อุ้ยเนาะ ใส่แกงแซ่บจ้ะใส่นี่ หาคนแหน่นแฮงจ้ะ
หากใหม่เลยครับ
บ่แม่นสิได้นำเห็ดปวกแล้วบ่อายบัดนี้ หึ
นำเลยบ่ เสียสีเทศกอเด้ <laughs> ตั้งแต่ที่เก็บมานี่ก็ เคยนำเลยครับพี่น้อง ว่าได้เก็บเนี่ยนำไปเนาะ
แม่นจ้ะ อ๋อบ่ได้แล้วนี่
ออกเป็นบางหม่องครับเบิ่งรอบนี้ครับพี่น้อง
มันอีกดอกนึงยังอยู่ อืมโอ้ย หัวกระสุน เสร็จ โอ้ย งามแฮง อ๋อก่อแดงจ้ะพี่น้องบัดนี้
เห็ดปวกให้ยอมหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ลุ้นน้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้องสิแวะเบิ่งสุหมองแล้วเนาะ
จ้ะ อันนี้ดอกนึง
แม่นบ่
เด้อ อืม
อุ้ยดอกนี้งามครับ
เห็นแต่หัวบุ้ย
อุ้ย
อืมพอเฮ็ดปัวก็ตัวให้ม่วนว่าซั่นเนาะ
<laughs>
อ้าวผมเคยได้เคยหมานจ้ะพี่น้องเมื่อวานได้ได้เท่าใดบ่ ได้หาเนาะ
สี่ห้าดอกเนาะ
เลิกได้ขานี่ นาน เห็นน้อยๆจ้ะ อืมดอกสองจ้ะ เห็นแวบๆอุ้ยงาม
งามเนาะเฮ็ดโฮมนี่
แม่นจ้ะ ดอกสามจ้ะ พุ่นนะพุ่นนะ
อ๋อ งามๆครับพี่น้อง โอ้
พอแล้วบ่
ถือแทะแน่ครับพอแล้ว
อุ้ยแดงจึงคืงเนาะ
เปิดเบิ่งฟ้าเนี่ย
เอา มาแข่งนอกขานี่เนาะ
<laughs>
สาวแหล่จ้า โอ้ยแดงจึงคืง
ผมไหมเนาะ
จ้ะอุ้ยสองอ้าย
เดี๋ยวละ
นี่
อืม
มาโฮมไหมจ้ะ
งามครับพี่น้อง ว่าอยากเตี่ยแน่เนาะ
เดี๋ยวคือคนเก็บบ่ จูบนึงจ้า สาวแหล่จ้า พี่ดอกหนึ่ง
โอ้ยโดนเลยดิ
โดน สาวแหล่อีกจ้า อีกดอกจ้า เก็บเรื่อยๆเนาะเฮ็ดโฮมนี่
แม่นครับ วันใดบ่หลายดอกปานใดครับพี่น้อง
อุ้ยสวยตีละนี่นาน สองดอกจ้า เป็นขมิ้นน้อยจ้า เลี้ยงล้างสับจ้า แข็งดีอยู่ เฮ้ยดอกนี่จ้า มันนี่เฮ็ดหลายกว่าเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ
สองดอกจ้า สาวแหล่บ้านน้องเมกจ้ะ
ผมนี่วันได้หาหกดอกครับพี่น้อง
มันพอแล้วจ้ะพี่น้อง
ออกกันย่ำ แดดๆเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมจ้ะโอ้ย
นี่เด้อ
หกหกหก หัวคนได้หกอุ้ย สวยจ้ะ
สวยอยู่เนาะ
โอ้พี่พี่พี่สองสอง
สองบ่
สองจ้ะ สามหนึ่งสองสาม
อ้าว จัดเลย
เอาดอกใหญ่ก่อนเนาะ นี่อีกจ้ะ โอ้ย มือสีมันนี่มาสวยกับมันเนาะนี่
<laughs>
ดอกหาจ้า
เก็บอันเนี้ยดอก
เสร็จละ
นี่ละ ยานเพิ่นตากแดด
สิหอนเนาะนี่เด้
โอ้
หกจ้ะพี่น้อง
นี่ครับ อ้าวซ้ำเก่าเลยเนาะ
หากำไรเบิ้งบานนี่ มามามา กำไรได้กำไรแล้วได้กำไรแล้วอีหยังล่ะ
อ้าว โอ้โอ้โอ้ เตะคือ
ข่าวแห้งเลยตีละนี่ข่าวแห้ง อ่าได้กำไรเลยเอาดอกไหน
จัดไป
เออกำไรเลยจ้ะพี่น้องอุ้ย
โอ้สวยครับสองดอก
งาน
หมานสามมือติดครับพี่น้อง หกดอกเนาะ
อมนี้เนาะ มื้อนี้ได้ แปดได้อ่ะ
โอ้แปดบ่
แปด
มือละหาหกดอกครับพี่น้องมือนี้หมานครับได้แปดอ่ะหลุนน้ำกันหมไม้พุ่นแล้วครับ เลาะไปเรื่อยๆแล้วเนาะ ตามสไตล์คนมาสายเลยครับพี่น้อง พี่พี่ดอกหนึง
นี่ ไปไกลเถอะ
แม่นอยู่บ่ล่ะ
มึงสัมผัสเลยอุ้ยแมน
แม่นเนาะ
แมนนั่นแดงหดขา เก้าบานนี่ มาจ้ามา โอ้ยเปิดพิษ <laughs> เกือบ
อืมเปิดบ่แน่เว้ย
อีกดอกนึง ตลกแฮะ สามจ้า พี่สี่ อยู่
ออกแล้วบ่
งามงาม
เออ
โอ้ย
ทำลายมือครับพี่น้อง
สวยจ้ะ คุณน่ะ แบบนี้ใส่กุ้งกุเนาะ
พอดีแสบครับสัน
แดงล้างซ้ำจ้ะอุ้ยแล้วมันเห็ดก่อ
แดดขนาดครับพี่น้อง
แดงครึ่งๆแดงครึ่งๆบ่แดงบ่แดง
แดงล้างซ้ำบ่
โอ้ยบานขาวๆจ้ะ ใส่หมูใส่
สวยเนาะ ใส่ละมือ
ผึ่งขาลายจ้า แม่นเฮากำลังได้เก็บดอกแหละบ่มื้อนี้
แม่นนะ
อุ้ยผึ่งขาลายดอกนี้จ้ะ ขาลายเลือดจ้า
อู้มื้อนี้ห่างแห้งครับเห็ดผึ่งคาลายเนาะ
แม่นจ้ะ บ่แม่นหรือกำลังบ่ล่ะเห็นบ่
<laughs>
ดอกน้อยๆ
จังว่าเพิ่นก็ออกอยู่จังซี่แหล้วครับบ่ว่าเฮ็ดหยังเนาะ
จ้า บ่แม่นกำลังสิออกบ่เนาะ
คันว่าสิว่าเพิ่นมีดอกน้อยอยู่ครับพี่น้อง
<laughs> เอ้ย
อาจจะมีแต่ดอกน้อยเนาะ
งามแฮงเนาะ
ดอกงามๆก็ยังมีอยู่ครับพี่น้องโอ้
โอ้ยงามแฮงจ้ะ
ยขอบของผม
บ่ให้ตีเด้อจ้ะดอกนี้
พี่มาพี่ดอกหนึง
เด้อละบ่
<laughs>
อุ้ยไม่ใช่
อันนี้รุ่นหัวดำครับ หันดอกขาวแน่เนาะ
จ้ะ พอแล้วจ้า นี่สี่ได้พอปะมิ
เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
ขาเนาะ
แม่นจ้ะ
ผม
มาเทเพิ่นหา
ขาโยกขาเดียวดีครับ
ก็บ่ได้ออกตู้โฮมเนาะผึ่งคาไลเนาะ
ไม่เห็นครับ
หมู่เดียวกันจ้ะเอื่อยใหญ่เพิ่นจ้ะพี่น้องเบ้ย แข็งดีพุ่นอีกพ่อป้ามี่
แต่ละ
ทั้งพุ่นทั้งพุ่น ไปบ่ได้ได้น้ำเล็บแมว <laughs> นี่จ้าทางนี้มาบ่ได้น้ำเล็บแมว
เอื่อยหน่อยเพิ่นเนาะ
อุ้ยบังเน่พุ่น นี่อีกดอกนึง เบิ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่อีก
ตอนนั้นถือแบ่งครับพี่น้อง
แต่ก็บ่เป็นหยังแข็งดีอยู่จ้ะ แดงหลังซ้ำจ้า นี่ เที่ยวมา
งามเด้อครับ
เที่ยวมาจนทางเป็นโศกจ้ะพี่น้อง <laughs>
งามครับผมนี่
แดงจึ้งๆ นี่ เที่ยวมาจนทางเป็นโศกกำลังเห็นจ้าพอได้น้ำหนัวอยู่
<laughs> อาศัยขาเพิ่นแล้วพี่น้อง
<laughs>
แล้วก็มีเห็นแต่ไปต้องกุงกูครับพี่น้อง
เนี่ย ยังได้อยู่ แสบแห้งเฮ็ดทางนี้ดอกที่สองจ้ะโอ้ยแสบแห้งเนาะหมูเพิ่นอยู่พี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยออกเรื่อยๆเนาะเฮ็ดกอนี่เนาะ เดี๋ยวแต่ว่าโฮมใดสิเกิดจ้ะ
มีเพิ่นนี่นะครับได้เก็บอยู่เลยครับพี่น้อง
ดอกหนึ่งจ้ะ
โอ้แสบเนาะเฮ็ดทางนี้เนาะ
แม่นแสบแห้ง
อีกดอกหนึ่งก็บ่ลื่นกันเนาะครับ
อืมแต่นั้นได้หลายกว่าอยู่เฮ้ยนี่ดิ กินอิ่มแล้วนอนเซย
โอ้ตัวน้อยๆหนึ่งเนาะ
ฮะยังสิได้น้ำแดงอยู่ดอกนี่ ดอกนี้ได้มาแต่ห่มทั้งพูน
<laughs> ถึกแบ่งเนาะ
นี่ นี่จ้ะนี่
อู้ยเฮ็ดส่วนทางนี้ครับพี่
เฮ็ดซอท่านนี่แซ่บ แซ่บจ้ะพี่น้องพูนน่ะ พี่อีกดอกนึง ดอกนี้ก็แซ่บคือกัน นี่เด้กินอิ่มแล้วนอนเซย โอ้แข็งดีจ้ะ โอ้ย
ถือแทะเนาะหักแขะครับ
ขาสั่นอย่ามาแค่เอ้ย
<laughs> เอามีอีกบ่
ถึงขาไล่จ้า
ออกแก้มปลาหกเลยครับพี่น้องเออ สวยอยู่ครับ ถือแบ่งไปน้อยหนึ่งครับพี่น้อง ดูน้องเพิ่นครับ
ดอกที่สองจ้า สองดอกเอื้อยน้องจ้า น่า
สองบ่
สองดิ
โอ้เปิดออกเห็นสองครับพี่น้อง
พุ่มนี่สีบอแดงเนาะ
แม่นครับออกสีสมๆในจังหน่อยครับ
จ้ะ อีกดอกนึง
ถือว่าได้เก็บเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ครับผมกับมาเบิ่งความใดความหมานครับสรุปผลงานกลับบ้านเนาะ
แม่นจ้ะ มื้อนี้ได้จิ้มเห็ดปวกจ้ะพี่น้องดีใจบักคักได้ฟ้อนเลยเนาะ
ครับผม
ว่าแต่เพิ่นสิหลายจ้ะเลาะหาไสก็บ่เห็นจ้ะเอาเบิ่งผลงานโดยรวมเด้อจ้า
ครับผม เอาก็ได้เฮ็ดปัวครับมื้อนี้ก็งามๆอยู่เนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ หมู่หนึ่งมื้ออื่นสิมาเบิ่งอีกจ้ะพี่น้องหลักๆก็สิเป็นเห็ด คู่บุญเฮาเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ก่อแดงแกงหวานจ้ะพี่น้องแล้วก็เห็ดนาแลจ้ะ ผึ่งขาลายก็ได้อยู่เนาะ
แม่นครับได้หลายเติบอยู่ครับเพิ่งขลายมัน
จ้ะก็ได้เห็ดผึ่งสีชมพูจ้ะพี่น้องแดงหนาแดงซ้ำจ้าผลงานมื้อนี้จ้ะพี่น้องเต็มตาเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ไปยามปลาก่อนจังเข้าป่าเห็ดเนาะ
ครับผมครับผมมื้อนี้ก็มานเต็มกระตาอยู่ครับพี่น้องก็ได้จิ้มเห็ดปวกพร้อมเนาะ
จ้ะ
นำหาอีกสองสามดอนก็บ่เห็นครับพี่น้องก็ได้เก็บพอแต่ได้อ่างเนาะ
จ้ะ พอแต่ได้ฟ้อนอู้ดีใจแฮงจ้ะพี่น้องว่าแต่เพิ่นสิออกหลายจ้ะเพราะว่าก็รอลุ้นกันเนาะ
ครับผม
หลังจากนี้จ้ะพี่น้องสิได้เก็บเห็ดอีหยังแหน่จ้ะพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพบกันมื้อนี้กับวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า